กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของป้าศรีสาวใหญ่วัยห้าสิบปี แกมีอาชีพหาของป่ามาขายในตลาด วันหนึ่งแกได้เดินทางไปหาของป่า กับผัวของแกชื่อว่าลุงจง กับลูกสาวของแกชื่อว่าสาวครับ และเมื่อไปถึงชายป่าปรากฏว่าป้าศรีแกก็เกิดปวดเยี่ยว แกก็เลยไปทำธุระอยู่ที่ชายป่า ปรากฏว่าขณะที่ป้าศรีแกกำลังเยี่ยวอยู่นั้น แกสังเกตเห็นว่าที่ที่แกทำธุระอยู่นั้นมันเป็นจอมปลวกขนาดใหญ่ เพียงแต่ว่ามันมีสุมทุมไม้เลื้อยปิดบังซ่อนอยู่ทำให้แกมองเห็นไม่ถนัดตา แกก็เลย take care ซะเต็มที่เลย พอเห็นว่าเป็นจอมปลวก แกก็เกิดตกใจ แกรีบยกมือขึ้นไหว้ สาธุ ลูกช้างไม่ตั้งใจ ให้อภัยลูกช้างด้วยนะเจ้าค่ะ ต่อไปไม่กล้าแล้วเจ้าค่ะ หลังจากที่ป้าศรีแกทำธุระเสร็จ แกก็ไปเก็บหน่อไม้ โดยมีลุงจงกับลูกสาวของแกอยู่ใกล้ๆ แต่แล้วทันใดนั้นเองสิ่งที่ลุงจงกับสาวไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมา เพราะว่าอยู่ดีๆป้าศรีแกก็เกิดล้มชักลง ร่างกายของแกสั่นสะบัดไปมา คล้ายๆคนที่ดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดทุรนทุราย แม่ศรีแม่เป็นอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็ล้มพับลงเนี่ย ใช่แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่ ลุงจงกับสาวเห็นเข้าก็เกิดความไม่สบายใจ รู้สึกเป็นห่วงป้าศรีขึ้นมาอย่างหนัก อยู่ดีๆแกก็ล้มชักดิ้นกระเดวกระเดวขึ้นมา กูไม่ใช่อีสีไว้ยไอ้อ้าวแล้วทำไมใช่สีแล้วนี่ใครอ่ะ กูเจ้าแม่กีใหญ่เว้ยอะเจ้าแม่กีใหญ่ เจ้าแม่กีใหญ่ทำไมมาอยู่ในป่าแบบเนี้ยไอ้ที่เนี่ยมันเป็นที่อยู่ของกู พวกมึงมารบกวนกู กูยังไม่เคยว่าเลย เนี่ย พวกมึงทำเกินไปแล้วเว้ยเฮ้ยฮ่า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 ทำอะไรเกินไปอ่ะ ว่าแต่ว่าแม่สีแกล้งฉันกับลูกหรือเปล่าเนี่ย เลิกซะนะ มาทำอะไรกลางป่ากลางเขาแบบเนี้ย เดี๋ยวเกิดผิดใจเจ้าที่เจ้าทางเข้าจะซวยเอานะแม่สีนะ อย่าล้อเล่นแบบนี้เลยก็กูนี่แหละเจ้าที่เจ้าทางอ่ะ ไอ้จง มึงไม่รู้หรือไง กูไม่ใช่เมียมึงเว้ย กูบอกแล้วว่ากูคือเจ้าแม่กีใหญ่ <laughs> เจ้าแม่กีใหญ่เหรอคะ ใช่ กูนี่แหละเจ้าแม่กีใหญ่ แล้วเจ้าแม่มาเข้าแม่หนูทำไมอ่ะ อีเนี่ยมันไปเยี่ยวทับวังกู เยี่ยวตรงไหนเจ้าแม่ถึงบอกว่าทับวังเจ้าแม่อ่ะ มันก็ตรงนั้นยังไงเล่าน่ะนะจอมปลวกสูงๆอ่ะ ที่เถาวัลย์พับอยู่เยอะๆอ่ะ มันไปเยี่ยวใส่วังกู อีนี่ไม่มีสัมมาคารวะ ไม่รู้จักยกมือไหว้กูก่อน หน่อยเยี่ยวใส่หัวกูเสร็จแล้วค่อยมาไหว้ กูไม่เอามันไว้เว้ย กูจะเอามันไปอยู่ด้วย เอามันเป็นเป็นบริวารกู <laughs> โธ่เจ้าแม่ อย่าทำอะไรแม่อีฉันเลยนะเจ้าคะ มีอะไรพอที่แม่อีฉันจะสามารถทำคุณไถ่โทษเจ้าแม่กีใหญ่ได้บ้างหรือเปล่าล่ะเจ้าคะ
อืมอีหนูนี่มึงใช้ได้จริงๆนะเนี่ยอ่าไม่นึกเลยว่าอีนี่มันจะมีลูกดีอย่างมึงเอาละได้ได้ถ้าเกิดว่าพวกมึงอะยังมีจิตแบบนี้อยู่อืมแสดงว่ายังพอแก้ไขได้
แล้วว่าแต่ว่าเจ้าแม่อยากจะได้อะไรอ่ะทำไมถึงมาสิงสู่เมียฉันนานเหลือเกินอ่ะ
อ้าวมึงพูดไม่รู้จักฟังอ่ะก็เมียมึงไปเยี่ยวทับวางกู
โธ่เจ้าแม่เจ้าแม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำไมถึงไปอาศัยจอมปลวกอยู่ล่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีเยอะแยะมีฤทธิ์มีเดชทำไมถึงไม่สร้างวังสร้างปราสาทอยู่เองให้มันสวยๆงามๆล่ะเจ้าแม่กีใหญ่
ไอ้ไอ้นี่ปากเสียมึงนี่เป็นลูกศิษย์หมอปูอ้วกพุ่งหรือเปล่าเนี่ยมึงนี่เข้าใจสรรหาคำมาพูดงอกูตายไปแล้วอ่ะกูจะเอามือเอาไม้ที่ไหนมาสร้างแล้ววะ
อืมไอ้นี่คิดอยากจะลองดีทีแรกกูเห็นแก่อีลูกสาวมึงกูจะปล่อยไปง่ายๆกะว่าเอาแค่เหล้าไหไก่ตัวมาบูชามาเส้นกูกูก็จะถอยให้แต่มึงปากดีกับกูเหลือเกินนะไอ้จง
อ้าว
แล้วเจ้าแม่รู้จักชื่อฉันได้ยังไงอ่ะ
อ่ะทำไมกูจะไม่รู้จักอ่ะก็กูบอกแล้วกูเป็นเจ้าแม่มึงอะไม่ฟังกูเองอ่ะ ดีละเอาอย่างนี้เมียมึงกลับบ้านกูก็จะไปอยู่ด้วยเมียมึงอยู่ที่ไหนกูจะตามไปอยู่กูจะไม่ให้พวกมึงอ่ะอยู่เป็นครอบเป็นครัวเหมือนเดิมพวกมึงอ่ะจะต้องบูชากูตลอดชีวิตไว้
เห็นไหมล่ะพ่อพ่อพูดอะไรไม่ระวังปากอะเจ้าแม่เขาโกรธแล้วเนี่ย
ก็พ่อสงสัยอ่ะว่าทำไมเจ้าแม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิเดชเยอะแยะมากมายขนาดเนี้ยทำไมถึงไม่สร้างวังอยู่เองอ่ะไปอยู่ที่จอมปลวกเก่าๆโทรมๆทำไมอ่ะน้ำท่วมรูทีโอ้โหบริวารบินให้ว่อนเลย
มึงนี่ไม่เข็ดไม่หลาบจริงๆนะเนี่ยขนาดกูฆ่าโทษขนาดมึงขนาดนี้แล้วไอ้จงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเหอะมึงเอาละไหนๆก็ไหนๆแล้ว มึงไม่เข็ดไม่หลาบกูจะอยู่กับเมียมึงนี่แหละกูจะแฝงอยู่ในตัวเมียมึงอ่ะอืมมึงคอยดูเหอะ
แล้วแต่ว่าเจ้าแม่เป็นเจ้าแม่จริงใช่ไหมเล่า
ก็จริงสิวะ
เจ้าแม่เอาอย่างนี้ได้ไหมเล่า เจ้าแม่จะอยู่กับเมียฉันนานเท่าไหร่ก็ได้ฉันไม่ว่าหรอก
เอ้ยดีนี่หว่าไอ้จงมึงเริ่มเข้าใจอะไรง่ายๆแล้วนี่
แต่ว่าเจ้าแม่จะอยู่ก็ได้นะ แต่ว่างวดเนี้ยขอฉันสักสองตัวได้ไหมเล่า มึงจะเอาหมาหรือเอาแมวอ่ะสองตัวไอ้จง
โถเจ้าแม่เจ้าแม่ตลกนะเนี่ยใครจะมาเอาลูกหมาลูกแมวละสองตัวสามตัวบ้าหรือเปล่า เจ้าแม่ฉันขอหวยเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสักสองตัวก็แล้วกันไหวหรือเปล่าวะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าจริงอ่ะก็ต้องให้ได้อ่ะแต่ถ้าเกิดให้ไม่แม่นอ่ะฉันว่าก็เป็นของเก๊อ่ะ หรือไม่มึงก็เป็นอีสีคนเก่านั่นแหละมึงคงจะหลอกกูใช่ไหมเนี่ยอีสี
ไอ้กูไม่ได้หลอกกูบอกว่ากูไม่ได้หลอกไงกูเจ้าแม่กีใหญ่จริงๆ
ถ้าอย่างนั้นฉันขอหวยได้ไหมเล่าเจ้าแม่ขอสองตัว
ได้หกสองมึงเอาไปเลยแล้วก็อย่าไปเสือกพูดมากอ่ะเดี๋ยวเลขกูจะเคลื่อน
ได้ได้ถ้าเกิดว่าหวยออกหกสองอ่ะเดี๋ยวฉันอ่ะจะเลี้ยงดูปูเสือเจ้าแม่ให้ดีเลยเหล้าไหไก่ตัวอะไรอยากกินฉันจะหาให้ หมูเห็ดเป็ดไก่ผลหมากรากไม้กัญชงกัญชาเดี๋ยวฉันจะหาให้หมดอ่ะ
เอ้ยมึงสัญญากับกูแล้วนะเว้ยจง
ได้เจ้าแม่ฉันเรียกว่าเจ้าแม่ล่วงหน้าเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ถูกแล้วก็ คิดว่าเป็นอีสีแน่ๆเตรียมรับแข้งกูได้เลย
เอ้ยมึงอย่าทำรุนแรงนะเว้ยจงถ้าเกิดไม่ถูกมาถือว่าเลขมันเคลื่อนเว้ย
อ้าว แล้วใช่เจ้าแม่จริงหรือเปล่าเนี่ยที่ให้มามันจะถูกหรือเปล่าอ่ะ
อืมซื้อดูก่อนแต่มึงอย่าเพิ่งรุนแรงอย่าทำรุนแรงกับเจ้าแม่ เจ้าแม่กีใหญ่นะเว้ยเฮ้ย
อ่ะอ่ะก็ได้ถ้างั้นก็ตกลงตามนี้แหละ เจ้าแม่ออกจากร่างเมียฉันได้หรือเปล่าล่ะตอนเนี้ยฉันต้องพาเมียฉันกลับบ้านเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถูกหวยมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะอัญเชิญเจ้าแม่ให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยดีหรือเปล่าเล่า
เอาเอาได้ได้เอาโอเคเดี๋ยวกูออกก่อนแล้วกันไปละ see you again tomorrow
และหลังจากที่เจ้าแม่กีใหญ่ออกจากร่างของป้าศรี ป้าศรีแกก็ฟื้นขึ้นมาด้วยอาการมึนงง
ฉันเป็นอะไรเนี่ยทำไมฉันถึงมานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ก็เอ็งอ่ะเมื่อกี้ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเล่า
ผิดอะไรอ่ะตาจงฉันก็เก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ให้กับแก ฉันจะไปทำอะไรที่ไหนอ่ะโอ้ยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเจ็บแขนเจ็บขาไปหมดแล้วเนี่ยนี่ฉันไปทำอะไรมาเนี่ยเมื่อยยังกับไปวิ่งรอบสนามฟุตบอลมาสามรอบเลย
ก็เมื่อกี้เนี่ย แกได้ไปเยี่ยวรถจอมปลวกหรือเปล่าวะยีสี
เอ้ย ทำไมแกรู้ว่าตาจงว่าฉันไปเยี่ยวรถจอมปลวกอ่ะใช่ใช่ฉันไปเยี่ยวมาจริงๆแต่ฉันก็ยกมือไหว้ขอขมาไปแล้วนะ
ก็นั่นแหละ พอดีว่าเจ้าแม่เขาไม่ยอม เขาก็เลยมาสิงในร่างของแก บอกว่าจะเอาแกไปอยู่ด้วยดีนะที่ลูกสาวเรารู้จักพูดรู้จักจาเจ้าแม่เขาถึงยอมถอยมาหน่อยนึงอ่ะ
โอ้ยดีเลยถ้าอย่างนั้นกลับบ้านไม่มีอะไรน่าห่วงใช่ไหมตาจง
ก็มีอ่ะ พอดีว่าฉันพลั้งปากฉันคิดว่าแกแกล้งอ่ะยายศรีแกไม่ได้แกล้งใช่ไหมเนี่ย
ไม่ฉันไม่ได้แกล้งฉันไม่รู้ตัวเลยอะ
ฉันก็เลยปากดีไปหน่อยนึงอ่ะเขาก็เลยขู่ว่า เขาจะอยู่กับเองไปตลอดอ่ะเองอยู่ที่ไหนเขาก็จะไปอยู่ด้วยเนี่ยให้หวยฉันมาด้วยนะหกสองอ่ะกะว่าจะซื้อสักร้อยสองร้อยอ่ะติดติดเอาไว้ ไม่อยากจะเชื่อสักเท่าไหร่หรอกฉันถามจริงๆอ่ะยายศรี แกเหนื่อยแกเพลียแกท้อแท้กับชีวิตแล้วแกก็เลยหาทางออกแบบเนี้ยหาทางออกให้ฉันกับลูกสนใจใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่จ้ะแม่แม่แม่เครียดอะไรหรือเปล่าแม่บอกฉันได้นะแม่นะแม่ไม่ต้องทำแบบนี้หรอก ถ้าเกิดคนอื่นเขารู้เข้าเนี่ยต้องอับอายคนนะแม่นะ ไม่ลูกแม่ไม่ได้ทำอย่างนั้นแม่ไม่รู้ตัวแม่จริงๆสงสัยจะเป็นเจ้าแม่มาเข้าแม่จริงๆนั่นแหละ แล้วว่าแต่ว่าเจ้าแม่ท่านคือเจ้าแม่อะไรอะลูก เจ้าแม่ท่านชื่อว่าเจ้าแม่กีใหญ่เจ้าแม่อุ้ยทำไมชื่อลามกเหลือเกินน่ะกีใหญ่วะสั้น ใช่แม่ฉันได้ยินทีแรกก็โหฉันนี่แอปแต้เลยอะโอ้ยปฏิแก๊สปฏิกี โหยชื่ออะไรทะลึ่งลามกขนาดนี้เจ้าแม่กีใหญ่โอ้ท่าทางจะบารมีเยอะเนาะ
ใช่ข้าก็ว่าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวข้าลองซื้อดูก็แล้วกันหกสอง ชะดีชะร้ายถ้าเอ็งมั่นใจอ่ะเอ็งยืนยันน่ะว่าเอ็งไม่ได้หลอกข้ากับลูกอ่ะแสดงว่าเรื่องเนี้ยก็ต้องเป็นเรื่องจริงเจ้าแม่ต้องมาเข้าเองจริงๆเอ้ยยายศรีถ้าอย่างนั้นข้าขอเงินงวดนี้สักห้าร้อยก็แล้วกันขอเน้นๆเลยหกสองไม่ต้องกลับมันนะ ซื้อตรงๆนี่แหละดูซิว่าจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า
เอาเอาได้ได้ถ้าอย่างนั้นซื้อก็ซื้อไปกลับบ้านกันลูกแม่เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเหลือเกิน จะแม่งั้นไม่ต้องเก็บแล้วนะแม่เนาะของป่า
เอ้ยไม่ต้องเก็บลูกเดี๋ยวกลับบ้านเลย วันเนี้ยพ่อคิดว่าเรารวยแน่นอน
จ้าจ้างั้นก็กลับกันดีกว่าเนาะ
จนกลับมาถึงบ้านเช้าวันต่อมาลุงจงก็ซื้อหวยหกสองห้าร้อยบาททีเดียว แกซัดเต็มๆกะว่างวดนี้ไม่พลาดแน่นอน จนหลายวันต่อมาก็ถึงวันที่สิบหกเป็นวันที่หวยออกพอดีก็ปรากฏว่าหวยออกเลขหกสองเต็มๆลุงจงแกถูกเต็มๆเลยครับท่านผู้ฟังแกดีใจมากแกรีบเอาเรื่องเนี้ยมาเล่าให้กับป้าศรีกับลูกสาวแกฟัง
ยาฮู
เป็นยังไงเล่าหกสองเต็มเต็มตีนเลยแม่มึง
โอ้ยถูกเต็มเต็มเลยเหรอฮะตาจง
ใช่ ถูกเต็มเต็มเลยเฮ้ย นี่แสดงว่าเจ้าแม่กีใหญ่ท่านก็ต้องมีตัวตนจริงๆสิวะฮะยีศรี
ก็มีนะสิตาจง ฉันน่ะไม่ได้แกล้งทำอะไรทั้งนั้นน่ะไม่รู้ตัวด้วย ที่เกิดเรื่องขึ้นมาตอนเจ้าแม่เข้าตอนเจ้าแม่ให้หวยฉันก็ไม่รู้เรื่อง โอ้โหแม่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเจ้าแม่กีใหญ่น่ะท่านจะต้องสิงสู่อยู่ในตัวแม่ตลอดเวลาเลยนะเนี่ยแกอยากจะออกมาตอนไหนเวลาไหนเราก็ไม่รู้แบบนี้จะอันตรายหรือเปล่าจ๊ะพ่อ
อืมคงไม่อะ ถ้าเกิดว่าอันตรายจะให้หวยหกสองเต็มๆแบบนี้ได้ยังไงอะ พ่อว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นเรื่องมงคลของเราแล้วลูกเอ้ยแบบเนี้ยพ่อจะขอหวยทุกงวดเลย
พ่อ ที่ให้หวยเนี่ยมันเป็นการท้าทายกันน่ะว่าแต่ว่าเจ้าแม่บอกว่าพ่อปากดีเหลือเกินและแบบเนี้ยเจ้าแม่ท่านจะเมตตาพ่อหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
อืมไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวพ่อจะค่อยๆเคลียร์ดูไม่ยากหรอกนะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนบูชาเจ้าแม่เลยมามาเยสีแกมานั่งตรงนี้เดี๋ยวฉันจะจุดธูปจุดเทียน ว่าแล้วลุงจงแกก็จุดธูปจุดเทียนแกยกมือขึ้นมาพนมไหว้ต่อหน้ายายสีเมียของแก สาธุเจ้าแม่กีใหญ่ ถ้าหากว่าเจ้าแม่อยู่ณที่แห่งนี้ก็ขอให้เจ้าแม่มาลงประทับที่ร่างของอีสีเมียฉันได้เลย ฉันจะกราบเจ้าแม่และจะขอขมาสิ่งที่ฉันเคยล่วงเกินกับเจ้าแม่ด้วย
<laughs> กูมาแล้วเว้ยเจ้าแม่กีใหญ่มาแล้ว
โอ้โห ไหว้ไปเมื่อกี้นี่เองอ่ะพูดปุ๊บมาปั๊บเร็วยิ่งกว่า ห้าจี ซะอีกเนาะเจ้าแม่เนาะ
อ้าวก็กูบอกแล้วว่ายังไงอ่ะกูจะอยู่กับเมียมึงตลอดไปมึงมันปากดีไอ้จงเป็นยังไงเล่าหวยที่กูให้อ่ะถูกหรือเปล่าเล่า
ถูกเจ้าแม่ได้เต็มๆเลยหกสองฉันซื้อหมดไปตั้งห้าร้อยได้หลายตังค์เลยล่ะเจ้าแม่
เออแล้วแบบเนี้ยมึงอ่ะจะแก้บนกูยังไงวะหายจง
ก็เหล้าไหไก่ตัวผลหมากลากไม้หมากพลูบุหรี่กัญชงกัญชา หมูเห็ดเป็ดไก่ทุกอย่างนะเจ้าแม่เดี๋ยวฉันจะหามาให้เจ้าแม่ทุกอย่างที่ฉันเคยพูดเอาไว้นั่นแหละ
ดีดีมึงทำอย่างที่มึงพูดนะเว้ยไอ้จงเดี๋ยวต่อไปอ่ะเดี๋ยวกูจะให้หวยมึงแบบไม่ขาดเลยจะให้ทุกงวดเลยด้วย
โอ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยเจ้าแม่เอาอย่างนี้ไม่ต้องออกจากร่างอะอยู่ตรงนี้ไปก่อนเลยถ้ายังไงเดี๋ยวฉันไปซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ซื้อของที่จำเป็นมาให้เจ้าแม่ก่อนก็แล้วกันดีหรือเปล่าล่ะเจ้าแม่เขาเรียกว่าขัดตาทับก่อนเนี่ยวันเนี้ยฉันจะฉลองเหล้าขาวกับเจ้าแม่เจ้าแม่จะว่ายังไงเล่า
ได้ได้ มึงไปซื้อมาเลยเดี๋ยวกูจะสิงอีสีรอมึงอยู่เนี่ย
พอพูดจบ ตาจงแกก็ปั่นจักรยานคู่ใจไปซื้อเหล้าขาวสี่สิบดีกรีมาให้เจ้าแม่ มาแล้วเจ้าแม่นี่เหล้าขาวสี่สิบดีกรีฉันกับอีสีเมียฉันน่ะเป็กกันทุกวันน่ะเนี่ยอีสีมันคอแข็งเหลือเกินไม่รู้ว่าเจ้าแม่จะคอแข็งเหมือนกับเมียฉันหรือเปล่า
ไอ้ ร่างกายมันเป็นของอีสียังไงก็คอแข็งเหมือนมันนั่นแหละ กูกินก็เหมือนอีสีมันกินน่ะมึงไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าร่างเมียมึงจะพังหรือจะเสื่อมสลายยังไงนะเว้ยกูจะดูแลให้ดีเพราะกูต้องใช้งานอีกนานเลยเว้ยไอ้จอง
โอ้ปฏิแก๊สแบบนี้เจ้าแม่จะอยู่กับฉันนานเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่อยู่กันนานเลยละมึง
เอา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 ถ้ายังไงเดี๋ยวฉันก็ลินให้เจ้าแม่หนึ่งเป๊กก่อนก็แล้วกันนะมาส่งมา อัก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 
เอ้ยเหล้าที่โลกมนุษย์แสบคอดีเหลือเกินเว้ย
เอาเจ้าแม่เจ้าแม่เป็นเทวดาเจ้าแม่จะแสบคอด้วยเหรอ
ก็ใช่สิกูอาศัยร่างอีสีมันอยู่แสบคอมึงเทเยอะเหลือเกินนี่หว่าไอ้จง
โน่เจ้าแม่แม่ฉันก็เทตามสเปคของเจ้าแม่ดูท่าทางเจ้าแม่จะแข็งหน้าดูนี่
ไม่อะ มึงลินมาเท่าๆกับที่มึงลินให้เมียมึงนั่นแหละไอ้จง
ได้ได้เจ้าแม่ถ้ายังไงเดี๋ยวเป๊กหน้าเดี๋ยวฉันแก้ตัวเดี๋ยวเป๊กเนี้ยฉันขอเจ้าแม่ก่อนก็แล้วกัน อัก อักอัก เออ อืมแสบคออย่างที่เจ้าแม่พูดจริงๆอ่ะนี่ทำมีมะขามเปียกหรือไม่ก็มะขามแห้งจิ้มเกลือนะเจ้าแม่เนาะโอ้โหแจ่มชัยเลย
เออแจ่มชัยก็แจ่มชัยถ้างั้นมึงก็ไปเอามาสิไว้จง
ได้ได้เจ้าแม่เดี๋ยวเจ้าแม่รอฉันเดี๋ยว พอพูดจบลุงจงแกก็เดินเข้าไปในครัว ไปคว้ามะขามเปียกแล้วก็เกลือมาถุงนึงแล้วก็วางลงต่อหน้าเจ้าแม่ อ่ะเจ้าแม่เหล้าไหไก่ตัวยังไม่มีมาหมูเห็ดเป็ดไก่มันก็ยังไม่พร้อมวันเนี้ยเอามะขามเปียกจิ้มเกลือไปก่อนก็ได้นะเจ้าแม่เนาะ เราเน้นเหล้าดีกว่าวันเนี้ยไม่เมาไม่เลิกเนาะเจ้าแม่
ได้ไม่เมาไม่เลิกเว้ยจงวันเนี้ย เอาละมึงไปซื้อเหล้ามาอีกเลยฉลองถูกหวยเว้ยจง
ได้ได้เออนี่หนูไปซื้อเหล้าให้พ่อหน่อยสิลูก
จะพ่อแล้วพ่อเจ้ากี่ขวดอ่ะ
เอามาลังหนึ่งเลย
ฮะ เอาเหล้าขาวลังหนึ่งเลยเหรอจ๊ะพ่อ
ใช่เอามาลังหนึ่งเลยปกติพ่อกับแม่มึงกินกันน่ะสองขวดก็เมาแปะเมาปลิ้นกันหมดแล้ววันเนี้ยจะฉลองให้เต็มที่เลย
โธ่พ่อกินเยอะขนาดนี้จะเมาตายหรือเปล่าจ๊ะ
เอ้ยใครว่าจะมาบ้าเมาตายอ่ะปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะจ๊ะพ่อไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะกินเหล้าอ่ะกินเกินขนาดอ่ะมันตายได้จริงๆนะจ๊ะพ่อข่าวข่าวก็ออกมาใหญ่โตอ่ะพ่อต้องระวังนะจ๊ะ
แม่ก็ซื้อมาลังนึงนั่นแหละเดี๋ยวถ้าเกิดเหลือเดี๋ยวพ่อก็เก็บไว้กินกับแม่มึงวันหลังก็ได้มาฉลองกับแม่มึงย้อนหลังอ่ะแต่ว่าวันเนี้ยพ่อฉลองกับเจ้าแม่กีใหญ่เขาก่อนปะไปซื้อมา จะพ่องั้นพ่อก็กินเหล้าขวดนั้นก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อจะจัดกับเจ้าแม่กีใหญ่เขาเอง จ้ะพ่อเดี๋ยวฉันจะรีบไปรีบมา หลังจากนั้นลูกสาวของป้าศรีก็เดินทางไปซื้อเหล้าไปเพียงแค่ชั่วโมงกว่าๆก็กลับมาพร้อมกับเหล้าขาวสี่สิบดีกรีอีกหนึ่งลังเลยทีเดียว จนเวลาผ่านไปประมาณสามทุ่มกว่าๆเห็นจะได้ครับท่านผู้ฟัง ปรากฏว่าทั้งเจ้าแม่กีใหญ่แล้วก็ลุงจงก็เริ่มมีอาการเมาๆตึงๆนิดๆให้เห็นแล้วด้วย เป็นยังไงบ้างขอรับเจ้าแม่ เหล้าที่ผมเอามาสมนาคุณเจ้าแม่ถึงขนาดนี้หรือเปล่าเล่า
อืมใช้ได้ เนี่ยกูเริ่มเมาแล้วด้วยเว้ย เริ่มออกอาการไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยของสติไม่ค่อยได้วูบวาบอยากจะออกจากร่างอยากจะกลับวังแล้วเกินแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่ได้นะเจ้าแม่ถ้าเจ้าแม่ทำแบบเนี้ยถือว่าเจ้าแม่กระจอกมากเลย
เอ้ยกูไม่ได้กระจอกเพียงแต่กูเมาอ่ะกูอยากจะพักกูอยากจะกลับวังกูแล้วเนี่ย นี่กูต้องทำยังไงมึงถึงจะให้กูกลับอ่ะไอ้จง
และด้วยความที่ลุงจงแกเป็นคนทะลึ่ง แล้วแกก็ห่างเรื่องอย่างว่ากับเมียแกมานานแล้วด้วย ด้วยความที่ลุงจงแกคิดอะไรก็ไม่ทราบแกจึงเอ่ยปากทะเลนทะเลนกับเจ้าแม่ว่า เจ้าแม่เจ้าแม่เป็นผู้หญิงอ่ะเจ้าแม่ตอนมีชีวิตอยู่อ่ะเจ้าแม่มีผัวหรือเปล่าฉันถามจริงๆ
ไม่ข้าไม่เคยมีผัว ข้าครองเพศพรหมจรรย์ตลอดชีวิตจนข้าตายนั่นแหละเว้ยไอ้จงเอ็งถามทำไมวะ
เจ้าแม่ ฉันกับอีสีเมียฉันน่ะไม่ค่อยมีอะไรกันตั้งนานแล้วอ่ะ เนี่ยหลายเดือนแล้วอีสีเมียฉันน่ะไม่ให้ฉันเลย พูดตรงๆว่าฉันเหงาเหลือเกินเจ้าแม่
เอ้ยมึงเหงามึงก็คุยกับเมียมึงสิวะ มึงมาบอกกูทำไมกูเป็นเจ้าแม่กูเป็นเทวดาไอ้เรื่องอย่างว่ากูไม่ได้มีความต้องการนะเว้ยไอ้จง
อืมเจ้าแม่ แหมไหนไหนเจ้าแม่ก็มาครองร่างกายของเมียฉันแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจ้าแม่เมาเหล้าแค่เนี้ยแล้วรีบกลับวังอ่ะฉันก็ไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าแม่จะเป็นเทวดาจริงๆอ่ะเทวดาบ้าบอคอแตกที่ไหนจะกินเหล้าเมาอ่ะ
ก็กูเมาตามร่างกายของเมียมึงนี่ไงไอ้จง
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อยังไงฉันก็ไม่เชื่อเจ้าแม่
แล้วกูต้องทำยังไงอ่ะมึงถึงจะเชื่อไอ้จง
เจ้าแม่ แหมถ้างั้น ฉันเนี่ยพูดตรงๆได้หรือเปล่าอ่ะ
ได้มึงจะพูดอะไรมึงก็พูดมา
เจ้าแม่ ฉันเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าแม่สวยเหลือเกินนะวันเนี้ย
หีมึงปากหวานนี่จง
จริงๆเจ้าแม่ฉันรู้สึกว่าวันนี้เจ้าแม่สวยเหมือนนางสีเมียฉันตอนเป็นสาวเลย แหม่เจ้าแม่ ฉันกับนางสีก็ห่างเรื่องอย่างว่าเหลือเกินแล้วว่า ฉันเนี่ยก็มีความต้องการเจ้าแม่ ฉันขอสักดอกได้ไหมเล่า
เอ้ยมึงพูดแบบนี้น่าเกลียดเหลือเกินนะไอ้จงมึงมาขอกูทีละดอกสองดอกได้ไงกูเป็นเทวดานะเว้ยเฮ้ย มึงกะจะ take care เทวดาเลยเหรอวะ
นะเจ้าแม่ แหมถือว่าทำบุญทำทานให้ลูกช้างก็แล้วกัน ฉันเกิดมาชาตินึงเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันได้ take care เทวดาอย่างเจ้าแม่ แถมยังเป็นเจ้าแม่กีใหญ่ด้วย แหมฉันคงมีบุญไม่น้อยเลย
ได้กูก็เมาอ่ะกูพูดจริงๆอ่ะกูก็อยากเหมือนกันน่ะตอนมีชีวิตอยู่อ่ะก็เป็นสาวยันตายตอนนี้มีโอกาสอ่ะก็ลองดูก็ได้วะจง
แหมเจ้าแม่พูดง่ายเหลือเกินมามาถ้างั้นก็เข้าห้องกันเลยก็แล้วกันนะเจ้าแม่นะ
ได้ได้แต่มึงอย่ารุนแรงกับกูนะเว้ยจงเพราะว่ากูไม่เคย
ได้อ่ะโอเคเจ้าแม่ถ้าอย่างนั้นแหมเชิญเลยเจ้าแม่เชิญเชิญ พอลุงจงพูดจบแกก็ค่อยๆประคองร่างของเจ้าแม่ ร่างกายของเจ้าแม่นั้นช่างปวกเปียกไม่ต่างจากป้าศรีตอนแกเมาเหล้าเลย พอไปถึงที่นอนลุงจงแกก็เริ่มถอดเสื้อผ้าของเจ้าแม่ออกทีละชิ้นจนเหลือเพียงแค่ร่างกายเปลือยเปล่า และสุดท้ายลุงจงแกก็ได้ทำเรื่องอย่างว่ากับเจ้าแม่กีใหญ่ครับท่านผู้ฟัง และในระหว่างที่ทั้งคู่ทำกิจกรรมกันนั้นมีอยู่คำหนึ่ง ที่เจ้าแม่กีใหญ่แกเผลอปากพูดออกมา
พี่จงฉันมีความสุขเหลือเกินพี่นานเหลือเกินแล้วอะที่พี่ไม่จัดให้ฉันว่าจะจัดว่าจะจัดพี่ก็เมาหลับซะก่อนน่ะ
อ้าว นี่มันเสียงใครเนี่ย
เสียงฉันเองอะจะพี่จง
แล้วไม่ใช่เจ้าแม่กีใหญ่เหรอ
นี่ป่านนี้แล้วอะฉันน่ะไม่อยากจะโกหกพี่แล้วว่าเจ้ามงเจ้าแม่ไม่มีจริงๆหรอก ฉันน่ะแกล้งอำเล่นนะจ๊ะพี่
เอ้ยมาพูดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแล้วทำไมให้หวยแม่นเหลือเกินเล่าฮะแม่สี
ฉันก็ให้ส่งส่งไปอย่างนั้นเองอะจ๊ะพี่มันถูกก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ เนี่ยถูกแล้วก็ได้กินเหล้าเสร็จแล้วพี่ก็จัดให้ฉันน่ะฉันมีความสุขเหลือเกินนะพี่จง ว่าแต่ว่าพี่ไปหลอกเจ้าแม่เขาทำไมอ่ะว่าฉันน่ะไม่ค่อยให้พี่ฉันน่ะรอพี่นานแสนนานนะพี่ต่างหากเราไม่ค่อยจัดให้ฉัน กินเหล้าทุกวันก็ไล่ฉันไปนอนพอเมาเสร็จก็ค่อยเดินมานอนกับฉันไม่มีเวลาให้ฉันเลยนี่ถ้าท่านรู้ว่าฉันเป็นเจ้าแม่แล้วพี่จัดให้ฉันแบบเนี้ยฉันเป็นตั้งนานแล้วจ้ะพี่
แหม เจ้าเล่ห์เหลือเกินนะสีเมียรัก เอาละ ถ้ายังไงก็รับบทบาทเป็นเจ้าแม่กีใหญ่ให้พี่แบบนี้นานๆนะ ให้หวยแม่นๆแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะเมียจ๋า <laughs> หลังจากพูดจบ ลุงจงกับป้าศรีก็นอนกอดก่ายกัน ดูเหมือนว่าคนทั้งคู่จะมีความสุขมาก และลุงจงก็ได้ทำอะไรอย่างว่ากับป้าศรีอีกเป็นรอบที่สอง และหลังจากเหตุการณ์วันนั้นเป็นต้นมา ลุงจงกับป้าศรีแกสองคนผัวเมียก็มีความสุขมาก นึกถึงเหตุการณ์ของวันนี้ทีไร ทั้งคู่ก็มีรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข และดูเหมือนว่าลุงจง แกจะเข้าใจป้าศรีมากขึ้น ทุกครั้งที่กินเหล้า แกจะไม่ปล่อยให้ป้าศรีเข้าไปนอนเพียงคนเดียว แกจะค่อยๆประคองร่างกายที่อ่อนย้วยของป้าศรีเข้าไปที่นอนพร้อมกับแกด้วยทุกครั้ง และทุกวันก็จบด้วยคำว่า Happy Ending ครับท่านผู้ฟัง ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ